มันถึงจุดตันแล้วล่ะทิศทางการพัฒนาแบบเดิมที่เราหลงเชื่อยุโรป จนสุดท้ายก็ทำลายโลกใบนี้ ทำลายถิ่นที่อยู่ตัวเองมนุษย์ไม่รู้ว่านั่นคือความเสื่อมแต่ไปชื่นชมกับมันแล้วก็ทุ่มเททั้งชีวิต ทั้งประเทศทั้งทุกองค์กร ตั้งโรงเรียนตั้งมหาวิทยาลัยขึ้นสอนคนให้ทุ่มเททำการพัฒนา และบอกว่าการพัฒนานั้นคือความคือความเจริญคือความดีวัดมันด้วยเงิน การศึกษาที่ทำลายคุณค่าตัวเองไปเห็นคนอื่นดีกว่าตัวเองเห็นคนอื่นดีกว่าพ่อแม่ตัวเองนี่หรือคือการศึกษา ต้องปฏิวัติระบบคิดทางการศึกษาใหม่ทั้งระบบ ไม่งั้นชาติบ้านเมืองไม่รอด ไม่ต้องรอรัฐกลไกรัฐเป็นเครื่องมือของ ของของต่างชาติเป็นเครื่องมือของนายทุนใหญ่ต่างชาติทั้งนั้นไม่ต้องรอรัฐขบวนชาวบ้านขบวนสื่อขบวนการจัดการศึกษาพึ่งตนเองต้องรีบเกิดโดยด่วนคนไทยต้องลุกฮือขึ้นพึ่งตนเองตามปรัชญาที่พระเจ้าอยู่หัวสอน